สวัสดียามค่ำค่ะทุกคนคะ หลังจากฝนตกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงกลางวันเนี่ยฝนกระหน่ำ ฝนกระหน่ำแรงเหมือนกันนะคะทุกคน เป็นชั่วโมงนะคะทุกคน ชั่วโมงกว่านะ แต่ก็ดีค่ะทุกคน เพราะว่าหลายๆอย่างมันชุ่มฉ่ำเนาะ มองไปทางไหนก็สดชื่น มันไม่ มันไม่มีฝนมาหลายเดือน มันก็ดู อ่า เหี่ยวเฉาเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะมีน้ำลดเนาะ แต่มันก็ไม่เท่ากับโดนฝนแบบนี้ค่ะทุกคน พอโดนฝนแล้วมันมีชีวิตชีวาค่ะ จริงๆนะคะทุกคนเห็นผลทันตา มีชีวิตชีวา ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบไม้ แม้กระทั่งผู้คนเนาะ ก็สดชื่นไปด้วยค่ะ ความคิดอะไรมันก็โลดแล่นนะคะทุกคน เพราะว่ามันได้ความสดชื่น กลับมาแทนความร้อนรุ่มนะคะ ร้อนรุ่มในใจเราอะเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนมันก็ทำให้เราหงุดหงิดได้ง่าย พอเรามาเจออากาศแบบนี้ มันก็รู้สึกดีค่ะ คิดอะไรก็ปื๊ดปราดเนาะ ลื่นไหลเลยค่ะทุกคน คิดอะไรก็ไม่สะดุด มันก็น่าจะอะไรก็แบบจะไหลลื่นไปตามความคิดของเราอะเนาะ ความคิดใหม่ๆ ที่เป็นพลังบวก พลังงานบวกเนี่ย มันก็จะมีขึ้นในสมองเราเนาะ คิดจะทำอันโน้นอันนี้สิ่ง สิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็คิดออกค่ะ เพราะว่าเราเจออากาศดีๆ รอบๆบ้านในสวนน้อยนะคะ สดชื่นเลยค่ะทุกคนคะ ขอบป้าจุ๊บก็ชื่นชม เอามาพูดเอามาเล่าให้ฟังค่ะ เพราะว่ามันเห็นเนาะ มันเห็นมันเห็นมันสดชื่นทันตานะ ก็อยากจะให้เห็นว่าเออบรรยากาศมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ หลังฝนตกนะ หลังฝนตกเนาะ อันนี้ป้าจุ๊บตั้งแนวแนวดิ่ง แนวแนวนอนมือไปโดนปุ่มบ่อยๆแล้วมันไม่ต่อเนื่องก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ แต่ก็จะพยายามอยู่ค่ะ เพราะว่ากล้องของป้าจุ๊บขาตั้งอ่ะ ขาตั้งกล้องมันพัง มันล้ม มันตก มันตกจากที่สูงนะคะ ขามันไม่มั่นคงเนาะป้าจุ๊บตอนซื้อมาไม่ได้ซื้ออ่าของแพงสักเท่าไหร่ ซื้อมาจากทาง Lazada น่ะ แล้วเราใช้แบบเราไม่ค่อยระวัง เนี่ย ทุกอย่างสดชื่นเลยค่ะทุกคนคะ โอ้อยากจะร้องเพลงให้ฟังจังเลยค่ะ แต่ว่ามันค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนนะคะ ทุกคนคะไว้วันใหม่เนาะเดี๋ยวป้าจุ๊บร้องให้ฟัง จะจะร้องเพลงมั่นใจ ไม่รักค่ะ ก็มีหลาย ๆ เพลงอยู่ค่ะ เพลงทองคำนะป้าจุ๊บชอบเนาะเพราะโทนโทนเสียงเราไปทางนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งหลาย ๆ อย่างในตัวของป้าจุ๊บเนี่ยบุคลิกด้วยแล้วก็หลาย ๆ อย่าง มันทำให้เรา เป็นแบบนี้เราก็ชอบเพลงแบบนี้ด้วยค่ะทุกคนคะ พามาดู บรรยากาศยามค่ำค่ะ ใกล้จะ ใกล้จะ ค่ำแล้วค่ะ ใกล้จะ ทุ่มหนึ่งแต่ว่ามันก็ยัง ยังสว่างอยู่นะคะทุกคน เนี่ยดูดิ โอ้อยากมีบรรยากาศนี้นานจังเลยค่ะ ก็จะมืดซะแล้ว แบบชุ่มชื้นกระชุ่มกระชวยเนาะ ต้นไม้ใบไม้สดชื่นแล้วมองไปทางไหนมันก็ ไม่หงุดหงิด เอาแล้วนะคะทุกคนป้าจุ๊บขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนเอาบรรยากาศเขียวชอุ่มมาให้ดูค่ะยามค่ำคืนหลังจากฝนตกเนาะ ตอนเย็นค่ะ ขอโทษค่ะทุกท่านพูดผิดยังไม่มืดค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ